ชาวเน็ตแห่ชื่นชม เป้ย เผยเหตุผลให้ของขวัญวันเกิดน้องโปรดเป็นเงินก้อนใหญ่ เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วสำหรับน้องโปรด เด็กชาย อัสดิต บุญยรัตน์กลิน ลูกชายคนโตของเป้ยปานวาด บุญยรัตน์กลิน และป๊อปนิธิ บุญยรัตน์กลิน เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุด สาวเป้ยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยโมเมนต์วันเกิดของน้องโปรด ที่ดึงเงินแบงค์500จำนวนมากออกมาจากเค้ก พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า Happy Birthday นะครับพี่โปรด แม่เห็นช่วงที่ผ่านมานี้พี่โปรดรู้จักขายของ พอได้กำไรพี่โปรดก็รู้จักเอาเงินมาแบ่งจ่าย แบ่งเก็บเอง แม่เลยให้ของขวัญพี่โปรดเป็นเงิน ไว้ให้พี่โปรดรู้จักที่จะบริหารเองนะครับ ว่าพี่โปรดจะต่อยอดกับเงินก้อนนี้ยังไงกับอายุ 11 ปี ที่พี่โปรดโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกับนิสัยและความสามารถที่เพิ่มขึ้นหลายๆอย่าง แม่ดีใจกับทุกๆย่างก้าวของพี่โปรดนะครับ ขอให้พี่โปรดของแม่เติบโตแข็งแรงทั้งกายและใจมีความสุขเรียนรู้รับมือ แก้ปัญหาทำได้และประสบความสำเร็จนะครับ แม่รักลูกมากครับ โดยท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างมาอวยพรวันเกิดให้กับน้องโปรดจำนวนมากเลยทีเดียวและชื่นชม คุณแม่เป้ยปานวาดและคุณพ่อป๊อปนิธิที่สามารถเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดีจนทำให้พี่โปรดเอง เรียนรู้ที่จะเก็บเงินและสามารถ manage เงินนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ขอร่วมสุขสันต์วันเกิดให้กับน้องโปรด ลูกชายแม่เป้ยกับพ่อป๊อปนั่นเองค่ะ ขอปรบมือดังๆให้เลย สุดยอดมาก ขอขอบคุณเป้ยปานวาดและป๊อปนิธิ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ